ครับสวัสดีครับพี่ๆน้าๆนะครับเดี๋ยว ส่องไปเรื่อยนะครับ วันนี้จะพามา ชมกันอีกครั้งนะครับ เหรียญรับเสด็จนะครับ ปี36ครับรับเสด็จปี36ครับนะเดี๋ยวเรามาส่องกัน อีกสักรอบนะครับ ครับนะเดี๋ยว ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจกับทางช่องนะครับ เพราะว่าวันนั้น ไม่ได้ตั้งใจส่องเท่าไหร่ครับ แต่วันนี้จะตั้งใจส่องครับ เราไปชมพร้อมกันนะครับ เป็นเหรียญรับเสด็จนะครับปี36พี่นานาว่าจะผ่านหรือเปล่าครับ จะรอดไหมครับ มีความคมความชัดหรือเปล่าครับพี่ๆนานาครับ ตามสายตาผมก็ว่ายังไม่ค่อยชัดนะครับ ครับดูห่วงครับ ดูหน้าท่านครับ ดูด้านหลังครับ ด้านหลังจะด้านบนจะเขียนว่ารับเสด็จนะครับรุ่นรับเสด็จ แล้วก็มีตัวยันครับ มาดูห่วงครับ รูเจาะครับดูรูเจาะ คิดว่าผ่านหรือเปล่าครับเหรียญนี้ครับ ตอนนี้เหรียญ รุ่นรับเสด็จนะครับกำลัง ได้รับความนิยมนะครับ อันนี้เป็นพิมพ์หันข้างครับ ดูขอบครับ โอ้ ขอโทษครับ ดูขอบครับผม ไม่ค่อยชัดครับ เป็นที่กล้องหรือเป็นที่โทรศัพท์ครับ กินแล้วครับ เป็นไงบ้างครับ 28 มิถุนายน 2536 นะครับ หลวงพ่อคูณปริสุทโธ ต่อโค้ดครับ ก็เหรียญนี้ก็จะมีประมาณนี้ครับผม ก็ ขอบพระคุณนะครับสำหรับการ ติดตามนะครับ รับชมและรับฟังนะครับ สวัสดีครับ